วันนี้กลับมาถึงบ้านแล้วทุกคนก็ได้ของมาเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับผมก็คืออยู่โรงพยาบาลพูดง่ายๆมันไม่มีอะไรทำก็ F นู่น F นี่ไปนะครับผมแล้วก็เนี่ยอยากจะ present มากเลยก็อันนี้นะครับผมป๋องที่เห็นอยู่เนี่ยอย่างอย่างเนี้ยพวกนี้มันจะเป็นป๋องสังกะสีหมดเลย อย่างนี้จะเป็นป๋องเห็นไหมป๋องชาโบราณ เป็นชาจาสามม้าประมาณเกือบร้อยปีนะทุกคนน่าจะร้อยปี เกือบร้อยปีนะครับแล้วทีนี้มาดูนี่ดูรูปตรงนี้คุณป้าต้องบอกว่าคุณยายคนนี้ถ่ายรูปโอวัลตินน่ะตั้งแต่ตอนที่คุณยายคนนี้อายุ สิบสี่ ปี อยากฟังเสียงกันนะน้องๆอยากฟังเสียงดู โอเคครับคนดูครับก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมแล้ว เหมือนเดิมครับผมสันขวานยักษ์นะครับทุกคนคือวันนี้หลังจากที่เราออกจากโรงพยาบาลมานะครับหมอก็บอกว่าการที่เราออกจากโรงพยาบาลใหม่มันก็จะมีการเหนื่อยง่ายขึ้นนะครับก็จริงครับผมเดินไปเดินมาก็เหนื่อยแล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยก็คือเบาหวานนะครับผมก็พยายามออกกำลังกายวันนี้กลับมาถึงบ้านแล้วทุกคนก็ได้ของมาเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับผมก็คืออยู่โรงพยาบาลพูดง่ายๆมันไม่มีอะไรทำก็ F นู่น F นี่ไปนะครับผมแล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะทุกคนคือของพวกเนี้ยน้องๆอาจจะเคยเห็นที่แบบว่ามันเป็นลังกระดาษที่ไปกองอยู่ในโกดังกองอยู่ในโกดังเยอะๆเพราะว่าคือพี่ยักษ์เป็นคนชอบสะสมของเก่าแล้วทีเนี้ยพอมาวันนึงเราก็เก็บใส่ลังไว้เราไม่ได้เอามาโชว์นะครับวันนี้ก็เลยนึกได้ว่าเอ้ยไหนๆก็ไหนๆละจัดบ้านก่อนดีกว่าก็เลยเอามาโชว์นะทุกคนนะอันนี้ก็อย่างที่เห็นเนี่ยอยากจะ present มากเลยก็อันนี้นะครับผมป๋องที่เห็นอยู่เนี่ยอย่างอย่างเนี้ยพวกนี้มันจะเป็นป๋องสังกะสีหมดเลยอย่างนี้จะเป็นป๋องเห็นไหมป๋องชาโบราณเป็นชาจาสามม้าทุกวันนี้มันจะเป็นกล่องมันจะเป็นกล่องนะทุกคนนะอันนี้ก็จะมีหลายแบบนะครับผมแล้วก็พวกกล่องโกเบโก้แล้วก็อันนี้ของเดิมเลยนะคิดเข็ดมีหมากฝรั่งข้างในด้วย ยังอยู่นี่ผลิตตั้งแต่พศสี่สิบสามนะทุกคนเนี่ยแล้วก็ฮอนนะครับผมฮอนหน้าเขาเรียกว่าฮอนหน้าแหม่มป๋องเล็กนะทุกคนนะจะมีทั้งป๋องเล็กป๋องใหญ่ป๋องใหญ่ก็จะอยู่ข้างล่างนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นยาเส้นตาแมวนะทุกคน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ถือว่าไม่นานเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ป๋องอันนี้เป็นป๋องอ่าจาระบีของเอสโซแต่ก่อนนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเป็นป๋องน้ำมันจาระบีจาระบีเอสโซนะทุกคนนี่ป๋องนี้อายุโอ้โหน่าจะนานมากแล้วแต่มันไม่ปีวันผลิตนี่ก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีอันนี้เป็นจอห์นนี่วอลเกอร์เป็นเหล้าเลสนะทุกคนปกติแล้วจอห์นนี่วอลเกอร์จะหันหน้าไปอีกทางหนึ่งแต่อันนี้ผลิตเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบ กว่าประมาณนั้นนะครับทุกคนก็นานแล้วนะฮะส่วนเดือนปีก็ไม่แน่ชัดแต่นี่มีมีน้ำนะครับสีก็จะแบบเพี้ยนๆหน่อยนะ แล้วก็แฟบโบ๊ทโปนะครับผมแล้วก็จะมีแป้งแคร์กระป๋องนะครับผมอันนี้ก็เป็นกระป๋องอ่าดูเมกนะทุกคนเป็นนมนมเด็กสมัยแต่ก่อนแล้วก็จะมีนมตาหมีอันนี้จะเป็นตาหมีรุ่นแรกแล้วก็ รุ่นต่อมาก็จะเป็นกระป๋องแบบนี้ณปัจจุบันก็จะเป็นห่อห่อกระดาษนะเป็นป๋องกระสังกะสีแต่ว่ามีห่อกระดาษแล้วก็อันนี้แฟบนะครับผมเป็นแฟบโบราณนะครับผมแฟบเก่าแล้วก็ข้างบนนะครับผมข้างบนก็จะมีพวกของเล่นเก่าๆที่พี่ยักษ์เก็บไว้นะทุกคนก็ไม่ว่าจะเป็นอ่าอันนี้แป้งนะทุกคนแป้งเห็นไหมแป้งแป้งซิงซิงเนี่ยซิงจริงๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพวกของเล่นนะครับผมแต่ไม่ได้เอาออกมาหรอกเนี่ยเนี่ยของเล่นพวกปืนพวกอะไรเดี๋ยวค่อยดูทีหลังนะครับผมแล้วก็จะมีพวกป้ายพวกอ่าเนี่ยอันนี้อยาก present เนี่ยกระป๋องโอวัลตินหนึ่งแปดหกห้าณตอนนี้ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ประมาณเกือบร้อยปีนะทุกคนน่าจะร้อยปีเกือบร้อยปีนะครับแล้วทีนี้มาดูนี่ดูรูปตรงนี้คุณป้าต้องบอกว่าคุณยายคนเนี้ยเออคุณยายคนเนี้ยถ่ายรูปโอวัลตินน่ะตั้งแต่ตอนที่คุณยายคนนี้อายุ สิบสี่ ปี สิบสี่ ปีนะครับผมป้ายนี้ก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่ หรือ ศูนย์ห้า ก็ประมาณ หกสิบ กว่าบวก สิบสี่ ก็น่าจะ แปดสิบ กว่าดีไม่ดีอาจจะเข้าโรงไปแล้วก็ได้ทุกคน <laughs> อันนี้คือไม่รู้นะเนี่ยเห็นนะ ไฮไลท์ไฮไลท์แล้วก็ก็จะมีพวกแฟบนะครับผมที่พี่ยักษ์สะสมมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นแฟบแล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นอ่ากล่องยาพาราแต่เก่านะครับผมมันเป็นไพลามาไพลานาเออใช่ไหมไพลานาแต่มันก็เป็นยาพารานะทุกคนแก้ปวดแก้ไข้นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นกล่องเหล็กเป็นปี๊บเหล็กนะทุกคนนะปี๊บเหล็กนะครับมันก็มีอยู่สามใบแต่ว่ามันไม่มีที่ไว้ก็เลยบอกเอากระจัดกระจายมาหน่อยแล้วก็ในกล่องเนี้ยทุกคนคือแบบว่าเราไม่รู้ไงว่ามันมีของดูดิเดี๋ยวเราเปิดให้ดูเนี่ยพี่ยักษ์เคยจำได้ว่าพี่ยักษ์เคยซื้อไว้ครั้งหนึ่งยาหม่องตาถ้วยทองกล่องดั้งเดิมโบราณสุดๆนะนี่คือยาหม่องตาถ้วยทองแล้วก็จะมีกระป๋องสเต็ปซิลโบราณนะครับนี่ที่พี่ยักษ์สะสมไว้เป็นกล่องเหล็กนะครับมีของมีมียาข้างในนะ ก็ประมาณนี้เห็นไหมแล้วก็เนี่ยอยาก present ตัวนี้มากเลยคือแบบตัวเนี้ยแฟบโปตัวนี้คือแบบนานมากพี่ยักษ์ก็ห่อไว้นะทุกคนกลัวมันว่านานตั้งแต่อ่าราคาสิบเก้าบาทนะทุกคนเดี๋ยวพี่ยักษ์ดูปีก่อนไม่แน่ใจว่า ผลิตปีไหนนะทุกคนนะส่วนมากของเก่าๆจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยใส่ปีนะทุกคน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็ประมาณสี่สิบได้ไหมเออประมาณสี่สิบปีนะทุกคนนะอันนี้เป็นของโปรนะทุกคนแล้วก็มีของเซิร์ฟนะฮะอันนี้ก็ดูปีดิไม่บอกปีนะครับแต่อันนี้ยี่สิบบาทนะทุกคนแล้วก็มีมีแฟบจริงๆข้างในแล้วก็ตัวนี้นะครับผมโอ้ อันนี้คือแบบไฮไลท์เลยทุกคนแฟบนะครับผมอันนี้เป็นแฟบโปกล่องใหญ่ตัวนี้นะครับผมตอนนี้เขาก็ซื้อขายกันอยู่ประมาณ สามพัน กล่องหนึ่งเกือบ สามพัน แล้วทุกคนนะพี่ยักษ์ก็เก็บมาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่นี่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะทุกคนนะหาดูไม่ได้แล้วพี่ยักษ์ก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้คือของเราเหลืออีกเยอะมากเลยทุกคนของเราเหลือเยอะมากแต่ว่าเราจะพาไปดู ในโกดังแล้วก็เป็นของเล่นโบราณนี่ลูกบอลเก่านะทุกคนลูกบอลเก่าแล้วก็เป็นเครื่องบิดลูกบอล นะมีมันมีหลายแบบแต่ว่าพี่ยักษ์ได้มาแค่สองรุ่นเองอืมจำได้ว่าซื้อไว้นานแล้ว อันนี้ก็จะเอาเหรียญหยอดลงไปแล้วก็หมุนบิดนะครับผมแล้วก็แกะไข่ออกมาลุ้นว่าจะได้อะไรข้างในแต่ก่อนมันจะวางตามร้านค้านะทุกคนอ่าต้นกล้าเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวให้ดูนี่ไม้ขีดจวดตาพญานาคอันนี้คือรุ่นแรกนะเหลืออยู่กล่องนึง ดูสภาพนี่อันนี้คือรุ่นแรกๆเลยมีเหลืออยู่กล่องนึงกับกับอันนึงอันนี้ก็เก็บไว้เหมือนกันอันนี้ก็ซื้อขายกันอยู่ประมาณสี่ห้าร้อยของเก่าพี่ยักษ์เป็นคนที่ชอบของสะสมโบราณมากแล้วก็พวกป้ายไม่ว่าจะเป็นป้ายเหล็กป้ายสังกะสีเยอะแยะหมดเดี๋ยวไปดูในโกดังนะครับไป นี่ครับทุกคนก็ใครที่อยากได้แฟบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแฟบเก่านะครับผมนี่ พี่ยักษ์ก็พอมีแบ่งบ้างนะฮะอันนี้มันก็เป็นงานเก่าเลยนะทุกคนที่พี่ยักษ์ซื้อสะสมไว้ก็จะมีแฟบม่วงนะครับผมแฟบแฟบม่วงแฟบน้ำเงินนะทุกคนแล้วก็โอนะฮะสามกล่องแบบนี้เนี่ยสามกล่องแบบนี้ใครอยากได้พี่ยักษ์ขายกล่องละแปดสิบบาทนะฮะเอาไปไว้โชว์ที่บ้านกล่องละแปดสิบบาทถ้าอยากได้แล้วก็เดี๋ยวไปในโกดังกันเลยดีกว่านี่นะครับคุณดูตอนนี้เราก็มาที่หน้าโกดังนะฮะทุกคนก็จะเห็น มอไซค์สองคันนี้อันนี้นะครับผมก็เคยรีวิวไปแล้วก็คือ Honda ซี เก้าห้า นะครับผมก็คือเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับทุกคนนะนี่สองสูบเหมือนเดิมอันนี้คือคือสภาพเดิมๆแห้งๆเซียมกงนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น ซี เจ็ดสิบสอง นะทุกคนที่พี่ยักษ์บอกไว้นะครับคันนี้ก็ออกโรงพยาบาลมาปุ๊บก็รีบไปเอามาเลยเรามาดูคร่าวๆเครื่องมันจะใหญ่กว่านะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้สองร้อยห้าสิบ ซีซีนะครับผมแต่ว่าพี่ยักษ์อัพข้างในเปลี่ยนลูกสูบเพิ่มไซส์เป็นสามร้อยห้าสิบนะทุกคนนะแล้วก็เครื่องใหญ่กว่าระบบใหญ่กว่านะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้คือกันสะบัดนะ ปรับคอแข็งคอเบาได้จะให้มันแบบว่าหนืดๆก็หมุนปรับได้นะครับผมแล้วก็กุญแจเหมือนกันรถคันนี้ต้องบอกก่อนว่าที่พี่ยักษ์บอกในคลิปไปนะครับทำไปประมาณสามปีแล้วทุกคนนะสามปีแต่ว่าของนะครับผมมันก็คือเอาง่ายๆว่าสีอ่ะมันไม่ได้แบบว่าสีแบบทำทำมาแบบคร่าวๆอ่ะไม่ได้แบบเน้นอ่ะทุกคนมันก็จะมีแตกบ้างนะทุกคนเพราะว่ามันมีการใส่เบาะตรงนี้นะครับผมเบาะมันจะมีเบาะเบาะเบาะหนังข้างหลังใส่ตรงนี้แล้วมันก็จะขูดแตกไปบ้างส่วนสเตอร์นะครับ ซี เก้าห้า ปกติโซ่สเตอร์จะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งขวานะครับอย่างที่เห็นแล้วก็มาดูคันนี้โซ่สเตอร์จะอยู่ฝั่งซ้ายอยากฟังเสียงกันนะน้องๆอยากฟังเสียงรู้ไม่บอกก็รู้ไม่บอกกูก็จะสตาร์ทให้ฟัง เอกลักษณ์ของรถเก่าครับทุกคนมันจะมีความแบบคลาสสิกของมันอยู่กุญแจมันจะหลายๆแก๊กสักหน่อยนะ เนี่ยเปิดแก๊กหนึ่งเปิดก๊อกน้ำมันนะครับทุกคนก๊อกน้ำมันสตาร์ทเลย เป็นไง เสียงแบบเสียงเครื่องยนต์มันทำงานได้แบบว่า ได้อารมณ์อ่ะทุกคนเห็นไหม ตึ้ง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 ฟังเสียงท่อไหม เหมือนฮาร์เลย์ปะ โอเคมา ดูของในโกดังกันเลยดีกว่าทุกคนก็เราเก็บของบางส่วนในโกดังนะทุกคนนะแล้วก็อันนี้ตรงที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ Honda ซี เก้าห้า นะครับผมแต่ตัวนี้พี่ยักษ์เป็นคนประกอบเองทำเองทั้งหมดนะครับผมส่วนอยากดูคลิปนี้นะครับผมพี่ยักษ์กำลังจะเอาเครื่องมาก็เดี๋ยวไปดูในคลิปหน้านะสำหรับสำหรับรถคันนี้นะครับทุกคนแล้วก็อ่าของของเก่านะครับที่มีนะครับผมก็จะเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ยักษ์จะจัดแบบว่าจัดมุมไว้ถ่ายรูปไงแบบของวินเทจนะครับทุกคนที่ตรงด้านนอกตรงนั้นนะครับพี่ยักษ์จะเก็บของทิ้งทั้งหมดเลยแล้วก็จะจัดสถานที่เป็นของวินเทจทุกคนแล้วก็มาดูของเก่าครับก็จะมีประมาณนี้ที่เห็นอย่างพวกเนี้ยก็จะเป็นป้ายนะทุกคนแต่ว่าป้ายพวกนี้คือสภาพแบบว่ากังมากแต่ว่าพวกสวยๆจะอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยป้ายไมโลนะทุกคนนะไมโลนะครับผมป้ายนูตานะครับผมแอนตาซิน พวกนี้ก็จะเอามาไว้จัดบ้านป้ายโค้กอะไรเงี้ยก็ จะมี นาฬิกานะครับผมนาฬิกาโบราณเนี่ย นี่นาฬิกาโบราณเรือนนี้นะครับผมต้องบอกกันว่าเรือนนี้เป็นของพ่อพี่ยักษ์นะฮะตั้งแต่รุ่นกงรุ่นปู่สืบทอดกันมานะฮะนาฬิกาเรือนนี้ใช้ได้นะได้ยินเสียงไหมตัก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  ปกติจะมีที่ไขลานแต่ว่าที่ไขลานมันหักไปเดี๋ยวจะส่งซ่อมเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวฟังเสียงกัน เป็นไง เสียงโคตรหลอนเลยทุกคนแต่ว่าความคลาสสิกของมันอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวอันนี้ก็จะเอาไปบูรณะนะครับทุกคนแล้วก็จะมีตะเกียงนะครับผมตะเกียงตัวนี้เป็นตะเกียงโคแมนแต่ว่าไส้หายไปไหนหมดแล้วไม่รู้แต่กำลังหาช่างซ่อมอยู่นะทุกคนจะส่งไปซ่อมนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมที่เห็นอยู่ตรงนี้อันนี้คือวิทยุนะครับทานินนะครับผมแท้ๆเลยนะทุกคนเห็นไหมอันนี้คือทานินรุ่นแรกๆเลยนะต้องบอกว่ารุ่นแรกๆเลยแล้วก็อันนี้เป็นตู้ชั่งยาสมัยโบราณนะทุกคนนะ นี่มันก็จะเอาขึ้นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตุ้มไว้ชั่งเราอยากชั่งอะไรเราก็ชั่งไว้ เนี่ยแล้วก็ดูตาชั่งตรงนี้อันนี้คือของเก็บ ของอ่าเก็บตั้งแต่อุ้ย ตั้งแต่ของต้องบอกว่าของกงดีกว่าของกงพี่ยักษ์อ่ะของปู่นะครับของปู่พี่ยักษ์นะครับพวกคนก็เก็บสะสมมาแล้วก็จะมีตู้เก่านะครับผมตู้เก่าพวกปินตงปินโตอย่างเงี้ยจานนะครับผมจานลายสังกะสีอย่างเงี้ยโอเคนะครับทุกคนสำหรับใครนะฮะที่ชื่นชอบในคลิปนี้แล้วก็ใครที่ชื่นชอบในของโบราณของสะสมสามารถทักหาพี่ยักษ์ได้พี่ยักษ์ครับอยากได้อันนี้อยากได้อันนี้ไปเก็บบ้านอยากได้อันนี้ไปแต่งบ้านครับทักมาหาปรึกษาพี่ยักษ์ได้นะครับทุกคนใครที่ชื่นชอบให้กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยและก็อย่าลืม add ไปเล่นเกมตรงที่พี่ยักษ์บอกไว้นะทุกคนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ